สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องจันจากช่อง JY จันสาวเชียงนะคะ วันนี้ก็ น้าแม็กกับป้าแหวนนะคะ ก็พาเรามาที่ร้านคาเฟ่ใกล้ๆใกล้ๆที่ห้องเช่านะคะ เห็นหรือเปล่าน่ะ ป้ายชื่อบนโน้นอะ
ขานอะไร
เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในร้านกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
<laughs> ออสตามอน
คือเมื่อกี้เราก็ สั่งไปแล้วนะคะ เมนูแล้วก็
ไปดูขนมเค้กกัน
น้ำแม่ขายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ
ไป
เราไปดูกัน ดูในร้านก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้เลยนะคะ ว้าวเย็นมาก
หลบพี่เขาหน่อย อุ้ย
เนี่ยทุกคน
พี่มีตู้ปลาด้วยผ่านไหม
ตรงนี้กระจก เห็นกระจกไม่ได้ ไปไหนเห็นกระจกไม่ได้ อู้น่ารัก ก็จะเป็นคาเฟ่ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านของน้าแม็กก็จะอยู่ที่หัวหินนะคะใครอยู่ใกล้ๆนี่ก็คงจะรู้จักดีแต่เราก็เพิ่งมาครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะน้าแม็กบอกว่ามีชั้น2
มี ขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ตามขึ้นมาเลย
น่ารักมาก ไปข้างล่าง้นะคะ
โอ เนี่ย
โอ
ก็จะเนี่ยขึ้นมาชั้น2ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
้
เนี่ยเป็นโซนนั่ง แล้วก็
จะมี
เนี่ย
ดูถนนดูวิว
ออกประตูมามันก็จะมีที่นั่งอีกโซนหนึ่งนะคะ โหน่ารักน่ารักไม่ไหว
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเราจะนั่งไหนพี่ก็ไม่รู้ไงเอามา
อาทิตย์ก็คือสั่งกาแฟมะพร้าว
เฮ้ยทุกคนสีสวยมาก
ลองชิมดูสิ ชิมดูสิว่าอร่อยเปล่าอ่ะ
แบบ คมเลยนะ อ๋อ
ยังไง
คืนนี้ตาตั้งแน่นอนค่ะทุกคน
<laughs> เพราะคืนนี้เราจะไปช่วยขายของด้วยเนาะเราต้องไปอยู่ถึง
น่าจะอยู่ตลาด
ตีห้าเที่ยงคืน
Cicada ทั้งคืนเลยนะคะ
เราอาจจะไปอยู่ที่ตลาดถึงเที่ยงคืนเลยนะคะวันนี้ก็นั่งข้างล่างจริงๆอยากนั่งข้างบนก็ได้นะเนี่ยดูวิวดีมากนะเนี่ยโอ้โหดูหลังคาก่อน ทางนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ
สำหรับแบบยังไงอ่ะสองคนคู่รักหวานแหววตะมุตะมิเลยค่ะทุกคน
หน้าต่าง <laughs> เนี่ยน้องจันก็สั่งเป็นน้ำมะม่วงปั่นนะคะ โหเดี๋ยวเราจะลงไปแล้ว กลัวว่าน้าแม็กจะรอนานโอ้ <laughs>
น้ำทิ้งไว้อีกแล้วน้ำไปแล้ว
ร้านน่ารักจริงๆนะคะนี่ถ้ามีเวลาคืออยากนั่งนานๆนะแต่นี่เราต้องไปตลาดนะคะคือเราต้องไปจัดของ ใช่
ถึงเที่ยงคืนให้ได้นะขมมาก
<laughs> จ่าตั้งไปถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
ก็ เราสั่งของขมไงร้านนี้รู้ใจจริงๆเลยค่ะ
ขมปีเลยใช่ไหมไหนลองชิมดูหน่อยสิ
แม่พี่เขารู้ใจมากเลยชอบแบบนี้แหละ
อืม อืม
สุดยอดใช่ไหมล่ะ
ชอบแบบนี้เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม สุดยอดอ้าวไหนพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกนะคะด้านนอกก็จะเป็น
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะเป็นเหมือนต้นไม้
อุ้ยอันนี้ลูกมะเฟืองใช่ไหม
ป่าไม้
ลูกจริงด้วยคิดว่าเข้ามาติด
<laughs> ต้นมะเฟือง
ใช่
เห็นอยู่ลูกเดียวเนาะ
ปกติจะมีแต่สีแดงไม่ใช่หรอที่ ดอกชบาที่
อืม สวยมาก
มันไปไกลแล้วนั่นไปไกลแล้ว
ก็อยากให้ดูไงเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้มันน่ารักขนาดไหน
น่ารักขนาดไหนก็ไม่เท่าคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ
<laughs> นี่นะคะเนื่องจากว่าเราถ่ายให้อาทิตย์แล้วยังไงนะอาทิตย์สวยมากในกล้อง <laughs> เราก็เลยอยากเข้ากล้องบ้างค่ะทุกคนค่ะ คือเราอะเนี่ย มันจะมีโต๊ะตรงนี้ใช่ไหม
เออร้านพี่เขาน่ารักเนาะ
น่ารักมากเนี่ย
เมื่อมุมนี้ถ่ายรูปไหมพี่สวย
นั่งตรงนี้แล้วถ่ายรูปเนี่ยสวยมากนะทุกคน จะรออะไรอยู่ล่ะคะถ่ายเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้เราก็มาถึงตลาดที่อะไรนะที่น้าแม่ขายของแล้วนะคะแต่เราไม่ได้อยู่ค่ะ
ชิคาด้า
น้าแม่บอกว่าถ้าเราเดินมาทางตรงๆนี้นะคะ
อยู่ที่บ้านเลย
มีทะเล <laughs> ทะเลอีกแล้ว
แบบเราไม่เคยเห็นอ่ะ ก็คือมันจะว่ายังไงอ่ะมันสมกับที่เราไม่เคยเห็นอ่ะไปทุกวัน
ใช่ ใช่
<laughs> ทั้งเช้าและเย็น
ไปทุกที่ รู้ว่าแถวไหนมีทะเลไปหมดนะคะ
ในหัวหินนะคะนี่ก็ไปมา 2-3 ที่แล้ว
นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีชายหาดนะคะน้าแม่บอกเราก็เลยมาดูค่ะ จริงๆก็ไม่เคยมานะเนี่ย เมื่อวันก่อนมาก็ไม่รู้นะน้าแม็กเพิ่งบอกแล้วก็มารู้ตอนนี้ ก็มาแล้วนะคะทุกคนเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยตรงหน้านี่เอง
อยู่ตรงหน้านี้เองนะคะทุกคนค่ะ ตอนเย็นก็คนเยอะเลย เนี่ย จริงๆมันก็เป็นทะเลแบบใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะแบบที่เดียวกันมันใกล้ๆกันนะแต่ไม่ใช่แบบมุมเดียวที่เดียวกันขนาดนั้น
มันเป็นทะเลแค่หนึ่งทะเลแต่มันเข้าได้หลายทาง
อืม ใช่ใช่ เข้าได้หลายทาง เนี่ยไป เดี๋ยวเราไปดูทะเลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูตลาดตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ตลาดก็ คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็เลยมาเดินดูทะเลไปก่อน
ไปเขาจะ
เนี้ยนะแม่ก็คือจะจัดของที่ร้านนะคะ แต่ว่าเราช่วยไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นของงานอะไรนะ งานฝีมือใช่ไหม เขาจะจัดเป็นที่เป็นทางนะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ เราก็เลยมาเดินเล่นนะคะน้าแม็กบอกตอน1 ทุ่มเนี่ยเขาจะมี โชว์อะไร อย่างเช่นมายากลอะไรด้วยนะคะ ที่งานที่ตลาดอ่ะ เราก็สามารถไปดูไปถ่ายได้นะคะ ตอนนี้ก็ ตะวันยังไม่ตกไง เพราะว่ามันยังมีแสงแดดอยู่ เราก็เลยมาเดินเล่น น้องจันจะไม่ถ่ายให้ดูเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายทะเลให้ดูเยอะมากเนาะแต่ทุกครั้งที่มาเหยียบทะเลหรือว่ามาถ่ายทะเลอ่ะน้องจันตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะคะ พี่ FC อาจจะแบบเฉยๆเนาะเพราะว่าพี่ FC เป็นคนไทยส่วนมากแล้วก็คงจะคุ้นชินกับทะเลอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับน้องจันก็คือมันเป็นครั้งแรก ในชีวิตเนาะที่แบบเราไล่มาเห็นทะเลอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นหลายวันแล้วก็เถอะ มันก็ยังรู้สึกดีแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งนะคะ ตอนนี้น้องจันก็จะเก็บหอยอีกแล้วนะคะทุกคน จะเริ่มเก็บหอยแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวแป๊บนึงพอตะวันเริ่มตกดินก็จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปดู อาทิตย์แป๊บ ซื้ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ซื้ออะไรอ่ะ ฮะหมึกย่างอุ้ย
หมึกย่างหมึกบดหมึกแห้ง
เนี่ยหมึกย่างค่ะทุกคน อ๋อ นี่ก็คือหมึก บดหมึกย่างขายริมทะเลเลยนะคะ
3 ตัว 100
3 ตัว 100ค่ะ นางอาทิตย์ก็บ่นอยากกินตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้ว
คืออยากกินหมึกสดคิดว่าหมึกสดย่างตะกี้
<laughs>
โอ้โหแค่น้ำจิ้มก็คือหอมมาก
เรานี่คือไม่ค่อยชอบหมึกเท่าไหร่นะ
อ้าว
<laughs> นี่ เนี่ยนะคะ ตอนกลางคืนก็ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยไฟ แสงสีสวยงาม เรากำลัง เดินกลับที่ตลาดนะคะ ว่าจะไปหาอะไรกินก่อน ไปแวะซื้อข้าวซื้ออะไร เราใกล้ตลาดแล้วค่ะ นี
เปิดไฟ่ละ
ตลาดก็คือเปิดไฟแล้วนะคะ
เมื่อวานเรามาเคยยังไม่มืดเลย
เมื่อวานเรามาคือตอนเย็นนะ
จากกันด้วยเหตุใด กับความคิดที่คล้ายกัน
ให้ดูมากเดี๋ยวซื้อให้กล้องดู
เท่าไหร่คะ
หมู
<laughs> นี่นะคะ แล้วก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
อ่าฮะ
หมูทอดน้ำปลาหรือทอดกระเทียมไม่รู้
ฮัลโหล
วันนี้เราก็จะมาเพิ่มเหนียงอันนิดน้อยของเรานะคะ
<laughs> นี่ ซื้อเยอะอยู่ แล้วก็รอก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่
เดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นสวยๆเราจัดเสร็จแล้วก็ถ่ายสวยๆใช่เลย
นี่จ้า ขนมครก ซื้อบาร์บีคิวจ้า
ค่ะ
ไปเลย ตอนนี้เราก็ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะกลับเข้าไปใน ตลาดที่น้าขายไว้ อ๋อ ไม่ใช่น้า <laughs> น้า เดี๋ยวก็เรียกพี่ เดี๋ยวก็เรียกน้า นั่นแหละค่ะ เรากำลังจะไปที่ร้านนะคะ ดูเมื่อกี้ตอนเราออกไปคือตะวันยังไม่ตกนะ ตอนนี้กลับมาคือ มืดมาก น้าคงจะบอกว่าเด็กๆหายไปไหน
ป้าดูสิถือเยอะขนาดนั้นเอาขนมครกมาก็ได้ป่ะ
<laughs> นี่จ้ากลับไปแล้วนะจ้าไล่ของมาเยอะแยะเลย
อันนี้มันน้ำ
โอ้ ใครมานี่คือห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะ ที่หัวหิน เพราะว่า มันเป็นตลาดกลางคืนนะคะ คนก็จะเยอะมาก
ดูทางด้วยดูทาง
เยอะแล้วก็สวยมากนะคะ แสงไฟ บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ สวยๆ ร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
หยิบหลอด
ดอด
แก้วนะ
เนี่ย
หยิบหลอดได้นะคะหยิบหลอด
เอาปลา
ไปเอากุ้งก่อนปะ
ไป จ้า กุ้งเผานะจ๊ะ
ขายพ่อค้าด้วย ขายพ่อค้าด้วยค่ะ
<laughs> ไม่หรอกถ่ายได้ไหมคะ ต้องขออนุญาตก่อน จ้า
ไป
กุ้งกับปลา ไปเลยจ้า ไปที่โต๊ะเลย
เขาบอกว่ากินเสร็จแล้ววางนั่นเลยเดี๋ยวไปเก็บค่ะ
เขาไม่มันมีคนเก็บอยู่แล้วแต่จานเขาต้องให้มัน
จ้า กินนั้นจ้า
อันนี้พี่จะก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หรอ
กินเลยนะคะ โอ้ อร่อย อร่อยเลยกิน
ยังไม่ทันตักเข้าปากเลยอร่อยอร่อยจะกินนะถ่ายอย่างเดียว
เห็นก็รู้แล้วว่าอร่อยไง ไม่ต้องเข้าปาก
โอ้ยแกะไม่ได้เลย
โห ขอช้อนอะไรนะอ๋อนี่ไง
มาแกะ ป้านี่เรียบร้อยไม่ต้องแกะ
หนุ่มโป๊ะอ่ะ
คือจะลองกิน
เมื่อกี้ร้อนๆแล้วเย็นแล้วอ่ะหนุ่มโป๊ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
คือเคยกินแต่ส้มตำทางเรามาไทยเนี่ยพูดตรงๆนะยังไม่เคยมานั่งกินแบบส้มตำ ของไทยเลยนะคะ
อร่อยนี่อร่อย
นี่จะลองกินส้มตำตำไทยของไทยนะ
พี่ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนาะโอเคไหมกินคนเดียวไม่หมดอ่ะ โอเคไหม
อร่อย เป็นไง
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวคือไม่ต้องปรุงเลยทุกคน
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวคือไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวว่าอร่อยแต่
ส้มตำอร่อยกว่าเหรอ
ส้มตำอร่อยมากลองชิมดูก่อนไม่อยากจะพูด
เคี้ยวได้เหรอ ไหนบอกเจ็บฟัน
เคี้ยว ไม่ค่อยได้แต่
พี่
รสชาติคือ ยังไม่ทันกลืนนะทุกคนรู้เลย
อร่อยอร่อย
แค่แตะลิ้นน่ะเหรอ
เดี๋ยวไปเอาอีก
ใส่เข้าปากก็คือรู้เลยว่าอร่อยมากคือมันเหมือนรสชาติแบบส้มตำแบบเขาเรียกอะไรนะ
ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ด
ตำไทย
ไม่ไป
ไม่ ต้นตำรับอาหารนะ
เอาเขาเรียกตำไทยก็ถูกแล้วนะทุกคนเนาะไม่อะไรอ่ะ
มันเหมือน
ต้นตำรับ
เรามากินถึงถิ่นเขาเลยมันมากินที่แบบเขาเรียกอะไรไม่รู้อะจุดกำเนิดของส้มตำอะ
เอาเป็นว่าพี่ชอบส้มตำร้านนี้มากเลยทุกคน
แต่จริงๆเราไม่รู้นะว่าส้มตำมันเกิดมาจากประเทศไหนก่อนแต่รู้สึกว่ามากินที่ไทยนี่เป็นส้มตำที่อร่อยที่สุดที่น้องจันเคยกินมาเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าอะไรยังไงฝีมือแม่ก็ต้องอร่อยเราต้องชมคุณแม่ไว้ก่อน
เดี๋ยวแม่รู้คลิปปกติแม่ตำให้ไม่อร่อยเหรอ
คุณแม่ตำก็อร่อยมากนะคะแต่ว่า นี่มันก็อร่อยจริงๆอ่ะมันอร่อยมาก
ไม่ต้องปรุงเลยทุกคนคือ
อาทิตย์ก็คือพูดแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะน่าจะอร่อยมาก
ปกติก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนแต่จริงๆอยากกินเกี๊ยวไม่เห็นเกี๊ยวนะ
เขาสั่งมาเยอะนะก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะ
เรายังกินไม่หมดได้เยอะแยะ
น่าก๋วยเตี๋ยวแห้ง ปลา
ไม่ต้องเหลือนะ
บาร์บีคิวไก่ กุ้งเนี่ยหมูก็ยังไม่แก่เลยแล้วก็ส้มตำแล้วก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ขนมครก
ขนมครกนะ นี่ก็เยอะมากนะเราก็มีกันแค่นี้เนาะกินจะหมดหรือเปล่าไม่รู้เลย
พี่บอกเห็นอะไรก็อยากกินเพราะที่นี่มันน่ากินทุกอย่างทุกคน
ใช่
ชิมไม่เชื่อ
นี่นะคะเดี๋ยวน้องจันจะให้ดู ที่นี่ถ้าเป็นร้านข้างนอกเนี่ยสามารถจ่ายเงินสดแล้วก็ของอะไรจ่ายเงินสดแต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารแบบที่เรานั่งโต๊ะ
ข้างในนะคะข้างใน
เราจะต้องไปแลกนะคะไปแลก
ที่นี่เขาเรียกอะไรนะลืมชื่อละ
เป็นแผ่นเหมือนเงินอันนี้นะคะ
ชิคาร่า ข้างในชิคาร่าใช่ไหม
ก็คือ
จะต้อง
แล้วก็จ่ายเป็นกระดาษนะคะกระดาษแทนเงินไปเลย
เขาเรียกกูปอง
คูปอง <laughs> คูปองนะคะ
คูปองส่วนลดอะไรนี่แหละ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนค่ะทุกคนค่ะ มันถ่ายไปกินไปมันรู้สึกไม่ได้อารมณ์อะค่ะทุกคน
กินจนแก้มป่องอร่อยมากอร่อยทุกอย่างนะคะ
เราต้อง กินแล้วนะคะ จุดนี้คือ อะไรอร่อยอะไรอยู่ตรงหน้าต้อง
ซัดให้หมด
ซัดให้เรียบเลยนะคะ เดี๋ยวพอกลับไปเราไม่รู้ไงว่าตอนไหนเราจะได้มาอีกนะคะ ก็คือกินไปเลยค่ะ
อุ้ยแต่กลางคืนรู้สึกสวยเนาะ
ใช่แสงมันสวยมาก เนี่ยในกล้องเราอาจจะเห็นแบบไม่ค่อยสวยนะ แต่จริงๆมันสวยมาก
สวยมากค่ะ
แสงไฟอะไรเอ่ยนะคะ
ไฟเยอะแยะ
สวยมากนะคะทุกคน เนี่ย
ปกติไม่กินข้าวกลางคืนเนี่ย
นี่เรากินแล้วเราจะเดินย่อยเราไม่นอนไง
ทั้งคืนไงเนาะ
เราจะเดินไง
อันไทยคืออะไรนักร้องเหรอหรือว่ามายากล
เขามีโชว์ใช่ไหม โชว์อะไร
ช่างเขาโชว์ไปก่อน
ไปจ้า
ว้าว
ตอนนี้ก็กำลังจะไปเดินซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งไม่ใช่ ไปดูของที่ระลึกจ้ะ
อ๋อ ถ้าสิ่งของคือไม่ต้องใช้สแตมป์ใช่ไหม
น่าจะใช้เงินสดซื้อเลยเนาะ
เลยเนาะ
เนี่ย ไปหาดูก่อนนะคะ ว่าจะเจออะไรที่ถูกใจไหม คุณป้ารอนานแน่เลย
ไปไหนมาเนี่ย
ไปเดินช้อปปิ้งค่ะ
พี่คะตอนนี้แผงโค้ก
ลูกค้าเยอะมาก
กินเป๊ปซี่แทนได้ปะ
แปลว่าโค้กขายดี
เขาขายดีอยากกินเป๊ปซี่ได้ปะ
เนี่ยน้าแม็กก็ไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยนะคะ ลูกค้านี่คือเยอะมาก ก็ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถ้ามาที่ร้านก็สามารถแบบมาเลือกแบบ ประดิษฐ์เองได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาของที่มีไว้อยู่แล้ว หรือว่าจะมานั่งทำเองนะคะ อย่างเช่นลูกค้ารายนี้นะคะ เนี่ย เลิกเองนะคะ เนี่ย เลิกเองแล้วก็มาให้ พ่อค้าติดให้นะคะ นี่จ้า น่ารัก อุ้ยน่ารัก นี่นะคะทุกคนบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะ บอกว่าจะมาช่วยขายไม่ได้มาช่วยเลยค่ะ เนี่ย มายืนดูอย่างเดียวเลยนะคะ
อันนี้ไม่กินแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่ทิ้งไว้นั่นก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้กินได้ก็
ป้าแหวนมาดูต่างหู <laughs> มาเดินดูของนะคะ
พรุ่งนี้มาแล้วก็รถก็จะเอา
จ้า
ก็เห็น อยู่เห็นพี่แม็กพูดมี
Что вы? Знаете, О, это мини, да, какая-то фига.
Манго.
Она зачем?
Подожди, у меня была манго, я не помню.
เนี่ยนะคะ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะคะ โอค่ะ เดี๋ยวเราจะหลีกแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้า
มา
เต็มร้าน เราจะให้ลูกค้านั่งดีกว่า นี่นะคะ เราก็ไม่ได้มาช่วยขายอะไรเลยนะคะทุกคน พี่แม็กเขาก็จะเป็นคนขาย แต่เราก็คือเที่ยวงานไปนะคะ เพราะว่าตอน 3-4 ทุ่มเนี่ย คนก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ร้านค้าก็จะเริ่มทยอยเก็บแล้วนะคะ นี่น้องจันมีอะไรจะบอก เพราะว่า ตอนเย็นตอนเย็นๆนั่นใช่ไหม เราทำ ของกับน้าแม็กอะ คือตอนที่เราทำของจิ๋วอันนี้นะคะ น้องจันทำได้อยู่3ชิ้น แล้วก็มาวางขาย ก็ขายออกอยู่นะคะ ไอตัวที่น้องจันทำอ่ะ ขายไปแล้ว2ชิ้นนะคะ ก็เหลือชิ้นหนึ่งน่ะ น้องตัวสีชมพูนะคะ น้องตัวสีชมพู เป็นตัวที่น้องจันคิดว่าทำสวยสุดนะ <laughs> แต่ขายไม่ออก <laughs> แต่ไอตัวที่เราคิดว่าเราทำไม่สวยอ่ะกับขายออกนะ
ยังอยู่ที่เดิม
ก็จะ นี่เลย ตอนนี้นะคะดึกแล้วเนาะลูกค้าก็จะ
คนก็เริ่มทยอยกลับแล้ว
เริ่มทยอยกลับแล้ว เราถึงมีโอกาสได้มาถ่ายใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็น คือมันจะเป็น ลูกค้าเยอะเต็มไปหมดเลย ไม่มีโอกาส ที่จะมานั่งแบบถ่ายอะไร ชิวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูของทุกสิ่งทุกอย่าง รับบทเป็นแม่ค้า
ก็แน่นอนสิคะที่เราทำมันขายได้แล้วอ่ะ
แม่ค้ามาขายตอนที่คนไม่อยู่ จ้า มาขายตอนที่ลูกค้ากลับหมด
นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่ตั้งโชว์เอาไว้หน้าร้านของน้าแม็ก ก็จะอยู่ที่ตลาดCicadaหรือว่าตลาดจักจั่นที่หัวหินนะคะ ถ้าใครที่ได้แวะไปเที่ยวหรือไปแวะเนี่ย น้องจันก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
กลับบ้านแล้วจ้า เก็บของกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะตอนนี้กี่ทุ่มมา5 ทุ่มแล้วมั้ง5 ทุ่มแล้วนะคะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะคะ
ก็ คนก็เริ่มกลับแล้วก็เริ่มปิดร้านกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบ
ใช่ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะเพราะจะกลับแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์
บ๊ายบาย เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>